แกงคั่วสับปะรดหอยแมงภู่ ตั้งกระทะใส่หัวกะทิลงไป เคี่ยวให้กะทิแตกมันเล็กน้อยเสร็จแล้วใส่พริกแกงคั่วลงไป เคี่ยวให้พริกหอมแตกมันเล็กน้อย เสร็จแล้วยกขึ้นพักเอาไว้ นำสับปะรดใส่ลงหม้อ ใส่กะทิลงไปให้พอดีกับสับปะรดเสร็จแล้วใส่พริกแกงคั่วลงไป คนให้เข้ากัน ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาล แล้วเคี่ยวไว้ประมาณ 10 นาที เสร็จแล้วเดือดเราก็จะใส่หอยแมงภู่ลงไป ตามด้วยหัวกะทิ รอให้เดือด เราก็จะชิมรสชาติตามที่เราต้องการ เป็นอันเรียบร้อย แกงคั่วสับปะรดหอยแมงภู่